ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของขบวนการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ในรายวิชา ผลิตภัณฑ์และราคานะคะในบทที่ห้า ในบทที่ห้าเรามาเรียนเรื่องกระบวนการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ความหมายของผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือผลิตภัณฑ์ใดๆที่ธุรกิจผลิตออกมาสู่ตลาดเป็นครั้งแรกซึ่ง เป็นผล ซึ่งจะเป็นผลผลิตภัณฑ์ที่มีแนวความคิดใหม่ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมเพื่อสนองความต้องการของความพึงพอใจของผู้บริโภค สภาพตลาดในปัจจุบันมีคู่แข่งขันเกิดขึ้นมากมาย รวมทั้งความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่เกิดขึ้นในท้องตลาดและส่งผลให้วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์สั้นลง ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยที่จะอยู่รอดได้ในตลาดจึงจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่าง และ แปลกใหม่จากคู่แข่งขัน สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคได้จากความหมายตรงนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยอาจจำแนกผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ออกมาเป็นสามลักษณะดังนี้ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไม่มีผู้ใดนำเสนอในตลาด ในการนำออกมาสู่ตลาดเป็นครั้งแรก อันที่สองผลิตภัณฑ์ปรับปรุงใหม่ก็คือ นะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ที่พัฒนาและปรับปรุงจากผลิตภัณฑ์เดิมที่ขายอยู่แล้วในตลาดทำให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดสามารถ ตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจแก่ผู้บริโภค ได้ มากยิ่งขึ้น อันที่สาม นะคะ ผลิตภัณฑ์ เลียนแบบนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ สำหรับธุรกิจโดยเลียนแบบจากคู่แข่งขันเนื่องจากผลิตภัณฑ์ได้รับความยอมรับและเป็นที่นิยมของผู้บริโภคจึงเสนอผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาด เพื่อขอส่วนแบ่งตลาดจากคู่แข่งขันนะคะ ต่อมาเรามาดูความสำคัญของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ก็จะต้องมีความสำคัญจำเป็นต้อง เป็นต่อธุรกิจมากเนื่องจากธุรกิจเนี้ยจะอยู่รอดได้ก็ต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่เสมอการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยมีความสำคัญก็คือ หนึ่ง ผู้ประกอบธุรกิจ เนื่องจากผู้ประกอบธุรกิจพยายามขยายตัวเพิ่มมากขึ้นตลาดกว้างขึ้น นะคะและคู่แข่งขันก็มากเพิ่มขึ้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดจะต้องเพิ่มโอกาสแก่ธุรกิจและสามารถอยู่รอดได้ อันที่สองผู้บริโภค ภายใต้สภาวะการแข่งขันรุนแรงมากขึ้นทางภาคธุรกิจก็ส่งผลดีต่อผู้บริโภคก็คือทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน อันที่สามเทคโนโลยีนะคะขบวนการผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยจะต้องอาศัยเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย ดังนั้นขบวนการคิดตลอดจนขบวนการผลิตต่างๆ อันที่สี่เศรษฐกิจและสังคม ดังนั้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ เพราะทำให้ประเทศมีการพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ ต่อไปดูขบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ เราจะมองดูว่าแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง สร้างความแนวความคิดใหม่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยต้องเริ่มจากแนวความคิด แล้วก็ธุรกิจจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ว่าจะต้องการนำเสนออะไร แล้วก็ต้องแสวงหาความคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ให้มาก ให้มากที่สุด แล้วก็หาแนวความคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ สามารถจากแหล่งต่างๆได้หนึ่งจากลูกค้า ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่สุด อันที่สองจากตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็คือจะเป็นผู้จะจำหน่ายผลิตจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค สื่อกลางในการถ่ายทอดความต้องการ ทราบถึงลูกค้าต้องการอะไร ไม่พอใจตรงส่วนใดนะคะ รู้จักสินค้าของคู่แข่งขันเป็นอย่างอย่างดี สิ่งเหล่านี้ก็คือจะเก็บข้อมูลสามารถนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ อันที่สามคู่แข่งขัน คู่แข่งขันต้องนำผลิตภัณฑ์ออกไปสู่ตลาดธุรกิจ แล้วก็ต้องคอยสังเกตผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งขันว่ามีข้อบกพร่องหรือข้อได้เปรียบหรือไม่ แล้วนำสิ่งนั้นมาปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเอง อันที่สี่แหล่งความคิดภายในธุรกิจ พนักงานของธุรกิจมีความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการทำงานธุรกิจจะต้องเปิดโอกาสให้พนักงานแสดงความคิดเห็นในการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ทำให้ข้อมูลเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ และอันที่ห้าแหล่งความคิดอื่นๆก็คือบทบาท บทความหรืองานวิจัยของผู้เชี่ยวชาญนำนักวิชาการแล้วก็นักวิจัยของสถาบันต่างๆ สามารถเป็นแหล่งความคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ได้นะคะ ต่อไปอันที่สองคือการกลั่นกรองและประเมินความคิดนะคะ ความคิดที่ได้มาจากแหล่งข้อมูลต่างๆต้องนำมาพิจารณา กับ ก็ต้องมาพิจารณากลั่นกรองข้อมูลให้รอบคอบเพื่อ ตัดลดการคิดที่ไม่ดีออกไป ให้เหลือเฉพาะแนวคิดที่เป็นไปได้นะคะปัจจัยที่นำมาประกอบในการกลั่นกรองก็คือ หนึ่ง ภาพลักษณ์ของธุรกิจ ความคิดนี้ต้องมานำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์จะต้อง ไม่ทำลายภาพลักษณ์ที่ดีของธุรกิจอันที่สองประเมินโอกาสทางการตลาดก็คือ แนวความคิดของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายและ วัตถุประสงค์ของธุรกิจและจะต้องมีโอกาสทางการตลาดสูง อันที่สามความพร้อม ของทรัพยากรก็คือแนวคิดใหม่ ในการผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ย่อมไปสู่การลงทุนแล้วก็ทางด้านการเงินการดำเนินงาน และด้านอื่นๆดังนั้น จะต้องพิจารณาแต่ละความคิดที่ต้องใช้ในทรัพยากรต่างๆเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง มีประสิทธิภาพ อันที่สามนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ ความเป็นไปได้ของธุรกิจดังนั้นในการพิจารณาแนวความคิดที่เป็นไปได้สามารถที่จะทำกำไรให้กิจการได้มากน้อยเพียงใดก็คือการคาดคะเนความต้องการของผู้ซื้อยอดขายต้นทุนกำไรนะคะว่าจะเป็นอย่างไรโดยมีการคาดคะเนและทดสอบแนวความคิดก็คือ หนึ่ง จากยอดขายเป็นอย่างไร สอง กลุ่มเป้าหมายคือใคร สาม ผลิตภัณฑ์ใหม่ดีกว่าผลิตภัณฑ์เก่าเดิมอย่างไรและที่สี่ความสามารถในของกิจการที่มีความพร้อมเพียงใดและที่ห้าโอกาสทางธุรกิจเป็นไปได้ในทางทิศใดนะคะ ในหัวข้อที่สี่คือการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์นะคะ หัวข้อที่สี่นะคะในการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ดังนั้นก็คือจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่ง เมื่อผ่านการวิเคราะห์ทางธุรกิจแล้วก็คือจะต้อง ผลิตแนวความคิดใหม่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อทดสอบความต้องการของผู้บริโภค ว่าผลิตภัณฑ์มีปัญหาการใช้งาน มีรูป มีรส มีกลิ่น ความแตกต่างของผู้บริโภคคาดหวังว่ามีหรือไม่ ผู้บริโภคมีความพึงพอใจมากน้อยเพียงใด ก็เมื่อผู้บริโภคมีความพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ขั้นตอนต่อไปจะต้องนำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาด การนำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดจะต้องมีองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ก็คือ หนึ่ง การกำหนดตราสินค้านะคะ ว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จะต้องมีการกำหนดตราสินค้า บ่งบอกว่ามีคุณประโยชน์และคุณภาพของสินค้าที่มีง่ายต่อการจดจำแล้วก็มีลักษณะที่ดีแล้วก็มีความแตกต่างจากคู่แข่งขัน สี่จุดสอง ก็คือในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์ก็คือจะต้องมีสิ่งที่ช่วยป้องกันสินค้าหรือรักษาคุณภาพของสินค้าไว้ก็คือบรรจุภัณฑ์ที่ดีจะต้องช่วยการลดส่งเสริมการขายหรือประชาสัมพันธ์ สินค้ามีความโดดเด่นและสวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า คือการทดสอบตลาด ดังนั้นเมื่อผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดแล้ว ธุรกิจสามารถที่จะทดสอบตลาดได้โดยทดสอบนำผลิตภัณฑ์จำนวนน้อยๆไปวางจำหน่ายยังกลุ่มเป้าหมาย และตลาดเล็กๆ เพื่อดูปฏิกิริยาพฤติกรรมการซื้อของกลุ่มเป้าหมาย หากผลการทดสอบกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือให้การตอบรับอย่างดีจึงจะต้องตัดสินใจว่าจะผลิตจำนวนเพิ่มขึ้นไหม ถ้าหากวางวางจำหน่ายแล้วมีข้อบกพร่อง ต้องปรับปรุงแก้ไขต้องนำกลับมาแก้ไขใหม่แล้ววางจำหน่ายอย่างกว้างขวาง แล้วก็มีการทดสอบตลาด จะให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภคในแง่ของการลดความเสี่ยงนะคะ อย่างไรก็ตามอาจจะเป็นผลเสียคือคู่แข่งขันจะต้องล่วงรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กิจการกำลังทดสอบตลาดนะคะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่หก การวางตลาดเพื่อประกอบธุรกิจก็คือผลิตภัณฑ์มีความเชื่อมั่นและยอมรับของผู้บริโภคแล้วก็ต้องนำออกไปสู่ตลาดอย่างแท้จริง ลักษณะของตามแผนการตลาดที่วางเอาไว้ ธุรกิจจะต้องอาศัยความสามารถและประสบการณ์ในการบริหาร เนื่องจากผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเมื่อวางจำหน่ายแล้วก็จะมีคู่แข่งขันเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากจึงจำเป็นจะต้องมีการตัดสินใจเลือกอย่างรอบคอบนะคะ ต่อไปข้อควรระวังในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ หนึ่ง ก็คือเรื่องเงินทุนก็คือเป็นแหล่งเงินทุนที่สำคัญในการผลิต แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ ธุรกิจจะต้องตรวจสอบว่ามีเงินทุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ว่ามากน้อยเพียงใด สอง ความพร้อมของธุรกิจ ก็คือธุรกิจจะต้องประเมินศักยภาพของทีมงานและกิจการว่าจะมีความพร้อมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่มากน้อยเพียงใด อันที่สาม การวางตลาดเป้าหมาย ดังนั้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นั้นจะต้องทดแทนผลิตภัณฑ์เดิม ธุรกิจจะต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายและ ตลาดเป้าหมายให้ชัดเจน อันที่สี่ การกำหนดตำแหน่ง ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็นการพัฒนาขึ้นมาแล้ว ก็คือธุรกิจจำเป็นจะต้องกำหนดตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจน เพื่อที่จะได้กำหนดกลยุทธ์ ในการวางตลาดได้ถูกต้อง อันที่สี่ ข้อจำกัดด้านสังคมและ และรัฐบาล ธุรกิจจะต้องทบทวนข้อจำกัดทางด้านสังคมและ รัฐบาลให้รอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบกับตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกสู่ตลาด ต่อไปข้อที่หก ผลิตภัณฑ์ใหม่ไม่มีความแตกต่าง ก็คือธุรกิจต้องมีการพัฒนาอย่างรอบคอบเพื่อ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นี้มีความแตกต่างจากเดิม และแตกต่างจากคู่แข่งขันเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการตลาด อันที่เจ็ด การวางแผนการตลาดนะคะ ก็คือต้องนำกระบวนการวางแผนการตลาดมีความสำคัญมากนะคะ ธุรกิจจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในการวางแผนการตลาดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเพื่อให้เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ ประสบความสำเร็จและสามารถสร้างกำไรให้แก่ธุรกิจได้มากขึ้น ในวันนี้ขอจบการพรีเซนต์ในบทที่ห้านะคะ